เข้าใจคำว่าใจใสๆที่บอกว่าเออให้ทำใจใสๆเพราะใจที่ใสเนี่ยมันจะปราศจากนิวรณ์ ใจมันจะเกลี้ยง โปร่งเบาสบายบริสุทธิ์ในระดับหนึ่งทีเดียว จนท่านมีความมั่นใจว่า เราบริสุทธิ์หลุดพ้นจากวิบากกรรม แล้วก็ความรักและปรารถนาดีต่อ สรรพสัตว์ทั้งหลายมันก็จะเกิดขึ้นเอง และเราจะเข้าใจคำว่าอยู่ในบุญนะให้นึกถึงบุญอยู่ในบุญ มันจะแจ่มใสแจ่มกระจ่าง มีความปลื้มปิติเบิกบาน ในบุญ แต่นิ่งสงบ เยือกเย็น หนักแน่น มีอารมณ์เดียว แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าบุญนี่แหละ จะคุ้มครองเราให้ปลอดภัยในทุกสิ่ง และจะนำความสุขและความสำเร็จในชีวิตเนี่ย ให้บังเกิดขึ้นกับเรา ถ้าใจใสอย่างนี้มันก็จะเป็นแหล่งกำเนิด ของความคิดคำพูดและการกระทำที่ดี แต่ว่าใจข้างในมันจะนิ่งสงบมั่นคง และมีสุขเกิดขึ้น มั่นใจ อบอุ่นใจ ปลอดภัยว่าการอยู่กับตัวเองอย่างนี้ดีที่สุด อยู่กับคนอื่นนั้นแต่ละคนก็มีปัญหา ของส่วนตัวด้วยกันทั้งนั้น คนมีปัญหา มารวมกับคนที่มีปัญหากันเยอะๆมันก็ ทำให้สิ่งแวดล้อมมีปัญหา ความทุกข์ทรมานความเครียดก็ระบาด เมื่อเราไม่อาจจะแก้ตรงนั้นได้ มาปรับปรุงคนอื่นได้ ไปตามความปรารถนาของเรา เราแก้ไม่ได้ก็ ต้องทำอย่างเนี้ยหยุดกันนิ่งอยู่กับตัวเอง พอใจใสเห็นดวงธรรมใสกายภายในใส องค์พระใสๆเราก็จะอยู่เหนือ สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ เหมือนลิ้นที่อยู่ในปากงูพิษ งูพิษกัดคนตายแต่ลิ้นอยู่ใกล้เขี้ยวพิษไม่เป็นไร เราจะอยู่เหนือสิ่งแวดล้อมได้เอง ในตัวของตัวเองเลย เป็นไปตามธรรมชาติ แล้วสิ่งดีๆก็จะค่อยๆขยายจากตัวเราเนะ ไปสู่คนข้างเคียง พอไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมันก็จะเกิดกับเรา โดยที่เราไม่รู้สึกตัว ที่ถ้าลูกทุกคนให้ความสำคัญอย่างนี้ได้ก็ เราจะมีความสุข ในทุกคนทุกแห่ง และปล่อยให้เพื่อนมนุษย์มีความสุขตามไปด้วย